สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวไมค์ร้องเพลง
ว้าว
นี่เขาบอกความประกอบละเอียดมากดูสิ นี่เขาบอกประ
อ๋อเขาบอกวิธีประกอบใช่ไหมครับ
เขาบอกวิธีประกอบได้มั่งคั่งมากกับละเอียดมากเรามาแกะกันดีกว่า
ไม่ร้องเพลงเอาไปร้องแข่งกับพ่อเลยนะ
อืม
ครับมาเจอกับช่องคลิป ZUGAzuzu อีกแล้ว
อุ๊ย
ตอนนี้กำลังจะเอาของเล่นที่ปู่ให้มาเอามาดู
ถ่ายเสร็จแล้วกลางคืนก็เช็คคลิป
นี่มันมี
นอนเช็คคลิป
กลางวันก็เช็คคลิป
ไม่มีไม่มีคู่มือมาให้เลยว่า
อ้าว
มีมีอันนี้มาให้ว่ามันมีอันนี้มันมีอันนี้มาให้ว่า มันมีตรงนี้นี่
เออเดี๋ยวพ่อประกอบช่วยประกอบเอาไหม
มันเหมือนเครื่องบินนานๆพ่อเครื่องบินสีแดงอ่ะพ่อที่
ที่ไม่มีเครื่องมือใช่ไหม
ที่ไม่มีคู่มือแล้วก็มีคู่มือข้างหลังอ่ะพ่อ
เออใช่เหมือนเลยเหมือนเลยมองกล้องด้วย
เหมือนเลย
ไหนเราพ่อลูกมองกล้องทีเหมือนไหมครับ
เหมือน
เหมือนเครื่องบินสีแดงไหมครับ
อันนี้ อันนี้ที่มันใหญ่ๆนะครับ ใหญ่มากดูกล่องขนาดมันใหญ่มาก
ไหนวางลงสิครับ มันทำยังไงครับ นี่ขาตั้งมันใช่ไหมครับ อันดับแรก เอาขาตั้งประกบกันแบบนี้มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ
ดูแล้วก็งงๆ
ประกบกันครับอ้าวมันจะมีที่ประกบอ๋อจะมีรูเล็กกับรูกว้างรูไม่กว้าง มันไม่ใช่กับรูไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเอาเสาใส่เสาที่หนึ่งใส่ครับ
ยุคาชายุคาชาหน่อย
ใส่ตรงนี้ครับ
ไหน
ปุ๊บ อ๋อ ขาไม้กำลังผลิตขาไม้อยู่ใช่ปะ
ได้แล้วว่า
เดี๋ยวอันดับที่สองสามก็เอาตัวนี้ใส่ครับ ใส่ยังไงอ่ะ
ใช่ตรงไหนอะเดี๋ยว
โอ้นี่มันใส่มาแล้วครับ มันใส่สูงมากเลยครับ
มันสามารถยืดได้เนี่ย
อ๋อ
อ่าท่านผู้ชม
เราต้องยืนร้องไงโลก
แล้ว กดลงกดลงยังไงอ่ะ กด
นี่
กดลงเหมือนเดิมกดลงยังไงอ่ะ
อ๋อ เอาแบบเตี้ยเหรอ มันก็ไม่ถึงไง เอาขึ้นอีกนิดนึงอะ
มัน มันหดได้
ขึ้นขึ้นขึ้นลูกขอดึงขึ้นเองหน่อยครับ
ครับ
โอ้
ปื๊ด
แน่นหนาเนาะ
โอ้
อ๋อ
สูงใช่
มีที่อันนี้ด้วยส่วนส่วนอันนี้นะครับไอ้ปรับอันนี้มันสามารถใช้ไม่ได้จริงนะครับ
อ้าว
อ๋อเหรอแล้ว
จริงๆ ไม่เห็นหมุนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หมุนเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ย มันทำไว้ไม่ให้
เดี๋ยวเพิ่งครับ
มันทำไม่แบบ
เราลืมเอานี้ใส่หรือเปล่าครับ
มันทำแบบ ไม่ได้จริงพ่อ
อ๋อ แล้วดูจากโลกอันนี้
เห็นไหมนี่ว่ามันหมุนไม่ได้จริงพ่อเห็นไหม
เชิญครับ
มันใช้ไม่ได้จริงนะครับไอ้ไอ้ปุ่มหมุนใช่
ไอ้หมุนหมุนใช่ไหม
มันใช้ไม่ได้จริงนะครับ ถ้าทุกคนอยากใช้ ถ้าถ้าหมายถึงน้องๆอยากใช้ มันใช้ไม่ได้น้องๆต้องเสียใจอีกแน่เลย
น้อง ง
น้องๆ เราเป็นพี่เขาแล้วเหรอ
กับ กับพี่ซูซู
อันนี้มันสามารถหมุนคอได้ว่าอย่างไง
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมพี่ๆเนี่ย พี่เนี่ยไม่ไม่ไปโรงเรียนทำไมน้องๆไป
ป้าเนี่ย อันนี้มันสามารถหมุนได้ด้วยว่าใครรู้นะ
อ๋อใช่ครับ
อือ แล้วมันสามารถลองได้จริงเปล่าพ่อ
ต้องเอาไขควงมาแล้วก็ถ่านครับ
พ่อถ้าเสียบไปแล้ว ถ้าเสียบถ่านแล้วเสียบไฟมันจะร้องได้จริงเหรอ
น่าจะลองง่ายนะครับ
ต้องลองดูครับ
ก็อ่าเดี๋ยวไปเอาถ่านให้นะครับ
นี่ประกอบเสร็จแล้วเป็นแบบนี้
อันอ่าท่านผู้ชมดึงขึ้นอีกได้ครับเอาสูงๆเลย
ว้าว ปรับความสูงความเตี้ยได้ใช่ไหมครับ
มันฉุดแล้ว
เออ เราก็เอาแค่นี้แหละ เราตัวเล็กกระติดติดชึ่งเนี่ย
นี่ มัน
ดูขาเราสิ <laughs> เดี๋ยวรอใส่ถ่าย
อาปีไปปะปูปุ๊ปีปึง
ซ้อ มซ้อมลองแล้ว
ลูกขอเอาไม้มาขยับปูปูเดี๋ยวนะ มันหยุดได้ป่ะมัน
มึงน็อตทำไม
โอเค คนละอันแบ่งกันกับมามีปุ๊กกะปู
ปุ๊กกระปูเดี๋ยวนะ มันติดปะเนี่ย อันนี้ใช้ถ่านสองก้อนนะครับ เดี๋ยว นี่
ฮะ เสียงอะไรอ่ะ มีเพิ่มเสียงลดเสียงไหม
ไม่รู้
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล เฮ้ย
เฮ้ย
ฮัลโหล
ไม่ใช่แล้วจริงเหรอวะฮัลโหล
A B C D E F G
ว้า ว
H I J K L M N O P
ว้าว ว้าว มันใช้ได้จริงอ่ะ
Q R S
มันใช้ได้จริงอ่ะ
ขอดูไฟตรงนี้หน่อย
ว้าว เฮ้ย เฮ้ยสวยอ่ะ
T U V W
X Y
Y
N ทำไมเสียงลูกมันเบา
Z Now you know my ABC. Next time won't you sing with
มี
เอ๊ะ
มันสามารถเปิดเพลงนี้ได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ แต่มันต้องเอาเอาสายมาต่อ
สายเหรอ
ใช่ มันต้องเป็นแบบแจ็คสามจุดห้านะครับ
สวัสดีครับวันนี้
อ๋อ เปิดเพลงอะไรก็ได้ใช่ไหม
สวัสดีครับวัน
ใช่แล้วเราก็ร้องคาราโอเกะไปด้วยก็ได้
สวัสดีครับวันนี้
ว้า ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเสียงดังเนาะ
อือหือ ขอดูสายข้างหลังหน่อย
เสียงดังเนาะเสียงดังเนาะเสียงดังเนาะโอ้ว้าวว้าวว้าวสวัสดีครับ
อื้อหือเดี๋ยวขอตัวไปร้องเพลงก่อนนะครับทุกคน
บ๊ายบาย
บุยบุยโบกมือหน่อยบุยบุย